มาดูวิธีแก้ไขดู YouTube ดำนะครับ ที่ดูไม่ได้นะครับ จอ Alpha Coustic GoldSeries นะครับ อันนี้ให้เราเข้าตั้งค่ากัน แล้วเข้าอุปกรณ์นะครับ แล้วเข้าแอปพลิเคชัน แล้วให้ดูตัวนี้นะครับ เนี่ย ถ้าไหนไม่มีก็กดดูทั้งหมดเนี่ยครับ กดเข้าไป แล้วให้มาดูคำว่าที่เก็บข้อมูลนะครับ แล้วให้เราล้างแคชก่อนนะครับ เสร็จแล้วให้เรามากดล้างข้อมูล ตกลงนะครับ เสร็จแล้วเรากดรูปบ้านออกไป เรามาดูนะครับ เดี๋ยวมันจะให้นั่นใหม่นะครับ กดนี่ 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 ปึ๊บ ทีนี้เราก็จะดูได้เลยนะครับ ทำตามที่ลงให้ทุกขั้นตอนนะครับผม ขอบคุณครับ